เฮ้เฮ้เฮ้
แม่นบ่ล่ะ
ตามหน้าตาบอก
คุณจะไหนกันนั่นตัว
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you. ต้องบอกว่า หนูเองก็ดีใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับพี่โน้ตนะคะ แล้วก็พี่หมอด้วยนะคะ ดีใจ จริง ๆ ติดตามมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดกัน
ครับ
เพิ่งจะมาใกล้ชิดกันตอนทะเลาะกันกับสามีนะคะ
โอ้ย
มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่ว่ามันทำให้เราเห็นค่ะว่าคนที่รักเรา มีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย เออใช่ ก็จริง ๆ แล้วพี่เขา เป็นคนค่อนข้างเหมือนหนูเลยนะ คล้าย ๆ กันเลย คือโป๊กโป๊กอะไหมบอกไปเลยจริงๆนะเออ
เออ
หนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนแบบนั้นเลย แล้วพี่หมอก็บังเอิญเหมือนพี่บอยด้วยนะคะ เออ ฮาลังเทียกับเครียดเพราะมีเหตุผลคือกันแต่ว่ากับเข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่ามัน พรหมลิขิตมันขีดมาให้เราคู่กันแล้วนะคะ เราก็ต้องประคับประคองแล้วก็ต้องไปให้มันรอดนะคะแม่ ฝากร้านมานิดด้วยนะคะ อีกหนึ่งร้านที่ถือว่าเป็นร้านของพี่ชายหนูอีกแล้วกันขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณคลินิกคุณหมอกรวินด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสวยอยากปังก็
ไปได้เลย
เดี๋ยวเจอแอน อรดีเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
เออ ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวจะพา คุณ แดนเซอร์ไป ผ่าตัดแปลงเพศเป็นเคสแรกเลยที่นี่ อะไรนะ ไม่ก็ที่นี่ไง คลินิกหมอกรวินทำได้ เดี๋ยวฉันเข้าไปเป็นผู้ช่วยหมอเอง
โอ้โห
ขอสามรูเลยนะคะคุณหมอ
มันไม่พอเหรอ
ก็เลยเป็นคนตลกอีกแล้ว นะขอบคุณพี่ชายที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ ให้ข้อคิดหลายๆอย่างกับพวกหนูนะคะพวกหนูบางทีก็เป็นเด็กไม่ค่อยได้มีสังคมอะไรสักเท่าไหร่นะคะพอพี่เข้ามาก็เติมเต็มหลายๆอย่างก็ขอให้มีสุขภาพที่ดีกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะแม่นะคะ ของพี่ๆ support มานิด Restaurant and Bar ด้วยนะคะแล้วก็กรวินคลินิกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Happy birthday แม่บอกว่าหอดคอยพุ่นนะจะมาบอกแต่ผู้ใดพุ่นอยู่พุ่น
โอ้โห
ตามนั่นล่ะตามนั่นล่ะ เบิ่งในคลิปเอา คือ ขอบคุณพี่โน้ตด้วยอีกครั้งหนึ่งเสียงปรบมือให้กับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยด้วยค่ะน้องฝ้ายเล็กน้องมะนาวน้องฝ้ายใหญ่